ก็สวัสดีครับเจ้าบอนไซบ้านๆแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักงานบอนไซครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดต ต้นในสวนของผม นานแล้วครับผมที่ไม่ไม่ได้อัปเดต ก็มาดูความคืบหน้าของต้นที่ลงคลิปไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นสมังงาครับผม อยู่ด้านหลัง สมังงาก็ น่าจะแกะลวดได้แล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นโมก อันนี้ก็เริ่มยังไม่ได้ใส่ลวดเลยครับผม กิ่งก็ใหญ่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นคีแรต อันนี้มะขามเทศ สนเลื้อยครับผม รอบนี้ก็ขุดสนทรายก็ ที่แรกก็รอดเยอะครับผมแต่ตอนนี้มันก็เริ่มที่จะ เสียชีวิตกันหมดแล้วครับผม มีแค่ไม่กี่ต้นที่รอดครับผม อันนี้เพมหน้า อันนี้ผมก็เอาผ้ามาคลุมครับผมดอกของมันก็สวยครับผม เอาผ้ามาคลุมไก่มันชอบเกลี่ยเกลี่ยดินครับผม มะขาม นี่ก็เพมหน้าครับผมยังไม่ได้เข้าลวดเลยครับผม เดี๋ยวเอาไว้ ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ในแง่ในฉบับของผมเข้าลวด แบบไหน อันนี้ก็รอดครับผมเนี่ย อันนี้ก็เพมหน้าเพมหน้าไต้หวันครับผม อันนี้ผมก็จะตอน แล้วก็มาทำเป็นเกาะหินครับผม หมากเล็กหมากน้อย ก็เริ่มที่จะฟูแล้วครับผม อันนี้หมากเมา หมากเมาเนี่ยผมลงคลิปได้แค่ครั้งเดียวแต่ตอนนี้ก็ ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงทรงไหนหรือว่าจะตัดเล่นใหม่หมดเลยครับผม มันดูสูงเกินไปแล้วก็ กิ่งของมันก็ตรง อันนี้ก็จะเป็นต้นโมก ต้นนี้ที่ผมพลาดแล้วก็พลาดมันก็ทิ้งกิ่งก็เพราะ ผมเปลี่ยนดิน แล้วก็ไม่รีดใบออก <laughs> มันก็เลย อมน้ำที่ใบ แล้วก็มันก็เริ่ม ที่จะทิ้งกิ่ง รอบนี้ก็มีแค่ประมาณ อืม สิบต้นมั้งที่รอดครับผม สนทราย อันนี้ก็ เท่านี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า เนี่ยดูกิ่งของมัน มันก็เริ่มที่จะทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งกิ่งครับผม ก็มีบางต้นที่ไม่ทิ้ง เนี่ยดูเนี่ย โอ้โห มันก็เริ่มที่จะทิ้งครับผม ผมก็ <laughs> ไม่รู้ครับผม ทดลองไปหลายแบบ เพื่อนก็แนะนำมาทำอย่างนี้ ทำอย่างนั้น เออ ก็ทดลองไป แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้ผลครับผม <laughs> อันนี้ลินซานที่ทำคลิป เมื่อคราวก่อน มะขามก็เหมือนกันครับผมเนี่ย หมากเล็กหมากน้อย อันนี้ก็จะเป็นมะขาม หมากเมา อันนี้ต้นนี้ผมเลี้ยงมา อืม หนึ่งปี สองปี ประมาณนั้นครับผม เนี่ย <laughs> ที่ลงคลิปเมื่อคราวก่อนตัดออกหมดเลยครับผม เหลือแต่กิ่งอย่างเดียว <laughs> อันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วครับผม อันนี้ยังไม่ได้ลงครับผม อันนี้ ต่อของมันก็ลีลาใช้ได้ครับผม ปล่อยให้กิ่งมันใหญ่ก่อน เดี๋ยวจะ จะมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้ก็เริ่มที่จะฟูแล้วครับผม ก็ต้องรออีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่ง น่าจะเข้าลวดได้ครับผม <coughs> อันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วครับผม นี่ตัวนี้แต่ มันก็ช้า อันนี้มันก็เร็วครับผม นี่ กิ่งของมัน ก็เริ่มที่จะใหญ่ อันนี้ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ลงคลิปแล้วหรือยัง <laughs> ยังไม่แน่ใจครับผม อันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วครับผม ที่จำได้ <laughs> มันก็เริ่มที่จะฟูแล้วครับผม อรอบนี้ผมทดลองใช้ปุ๋ย ติทาโร่ครับผม มันก็ เห็นผลดีครับผม กิ่งก็แตกมาดี ใบก็เขียวครับผม อันนี้ มาดูเพมหน้าครับผม เพมหน้าอยู่ด้านหลังต้นนี้ครับผม อันนี้ก็ของเพื่อนที่จองครับผม แต่ก็ คิดว่ามันจะไม่รอดครับผม เนี่ยดูกิ่ง มันก็ทิ้งกิ่งหลายกิ่งแล้วครับผม นี่ไง ถ้าผมส่งไป มันก็ไปตายที่เพื่อน ให้ผมเลี้ยงให้ ให้รอดซะก่อน ถ้ารอดยังไงผมก็จะส่ง อันนี้มัน <laughs> ห้าสิบไม่ถึงห้าสิบมั้งสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันจะรอด อันนี้ก็จะเป็นเพมหน้า อันนี้ก็จะลงคลิปไปแล้วครับผม อันนี้ก็เพมหน้าเหมือนกันเนี่ย ก็ เลี้ยงบนดินเลยครับผม อันนี้ก็เพมหน้า ต้นสนทรายที่เพื่อนจองไว้เนี่ย โอ้โห ก็ต้องขออภัยกันด้วยครับผม มันก็เริ่มที่จะตาย <laughs> ต้นสวยๆ โอ้โห ที่ขุดมา โอ้ คิดหนักครับผม มันก็ตาย เสียดาย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงยังไงแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็น อ่า จำชื่อไม่ได้เนี่ย อืม เอาเหอะ ไม่จำชื่อไม่ได้ เพื่อนๆน่าจะรู้ครับผมว่าเป็นต้นอะไร อันนี้ก็ยังไม่มีชื่อครับผมภาษาไทย <laughs> ถ้าบ้านผมเขาเรียกว่าต้น ปะฮอง พะบุตโต ภาษา ภาษาอิสลามครับผม เนี่ยตรงนี้ ก็อันนี้ก็รอดครับผม รอดชัวร์ครับผมเนี่ย <laughs> แตกมาอย่างนี้ ถ้าไม่รอดอีกก็ ไม่รู้ว่า จะต้องทำยังไงแล้วครับผม อันนี้ก็เพื่อนก็จองแล้วครับผม แต่มันก็แตกมาดีครับผม แต่ก็ยัง อ่า ยังไม่ไว้วางใจครับผม มันจะรอด แค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นเพมหน้า ก็จะมาเสียบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันก็ตาย ไก่ชอบมาอยู่ตรงนี้ครับผม ไก่ชอบมาตากแดด เนี่ยดู อันนี้ก็ตาย อันนี้ก็เริ่มที่จะตายแล้วครับผม มันงอกมาประมาณ ห้าหก ห้าหกนิ้ว มันก็ เริ่มที่จะเหี่ยว <laughs> เนี่ยดูอันนี้ มันก็ไปรอดฝั่งนั้น ฝั่งเดียว <laughs> โอ้โห มันก็เลี้ยง ยากอยู่ครับผม สนทรายเนี่ย โอ้ ทดลองไปหลายแบบแล้ว มันก็ เหมือนเดิม ตายเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวมหน้า เวมหน้านี้ผม เลี้ยงบนดิน อ่า จนถึงตอนนี้หนึ่งปี หนึ่งปีครับผม ต้นนี้ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งปี นู่นก็ยังมีอีกหลายต้นครับผมที่เลี้ยงบนดิน ก็โอเคครับผม ก็ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปจนจบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผม ขอบคุณครับผม